สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาลากหัวคมๆกันนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ต้องรีบพูดหน่อยเดี๋ยวมันยิงผมโอเค ผมขอเป็นมุมมอง แบบนี้แล้วกันมันจะได้เห็นตัวละครผมด้วยโอเคปะ มาเรามาดูกันเลย ไม่ซื้อไม่ซื้อนี่ วิธีการเล่นก็โอ้โห วิธีการเล่นแล้วก็โดนเลย ก็คือเราจะยิงลูกซองใส่กันอะไรประมาณนั้นอะอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ได้ฟักปืนออกมา <laughs> ลืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงเว้ยไปแล้วเฮ้ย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 เราใช้ step อย่าโดน ล่วงครับตายหนึ่งครับ อะไรพิมพ์อะไร เอ้ยลูกซองแดงเอ้ยกูลูกซองดำเว้ย เฮ้ยมันสร้างกำแพงได้ด้วย ไปแล้วครับ มีคนสายเติมอยู่แถวนี้ครับไม่อยากเล่นด้วยครับ โอ้ยโอ้โหมันลอยหนัง <laughs> อันนี้ก็คือความสนุกของแบบนี้นะ ควักปืนออกมา เข้าห้องน้ำเลยอะเสียงเมื่อกี้นี่ไง เฮ้ยโดนไอ้นุบโดน ไอ้นุบไม่ล่วงเหรอแต่ผมยิงโดนอัดหลังเลยนะเมื่อกี้ เราก็ต้องใช้ step นิดนึงนี่ไง ยิงกดเลยเป็นไง เฮ้ยล่วงไหมวะ ไม่ล่วงอะไม่ล่วงเหรอ ตาย มันทำให้ผมนึกถึงเกม Free Fire เลยไอ้ map เนี้ย แต่ก่อนผมเล่น Free Fire แล้วผมชอบเล่นลูกซองอะ นี่ไง เฮ้ยเป็นไง โอ้ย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 เสียงพี่จะดังไปไหนวะพี่ อุ้ย airdrop แต่มันต้องยืนเก็บไม่เก็บดีกว่า นี่ไงมึงยืนเก็บแล้วมึงยืนเก็บทำไมตาย นี่ไง อีเบคอนอุ้ยเฮ้ยดีติด airdrop เว้ย อุ้ยโอ้ยเฮ้ยดวงกูแข็งเว้ย ดวงแข็งโอ้ยโอ้โห มันย้ำอ่ะ เฮ้ย กูอยู่ข้างหลังมึงเอ้ยไม่โดน เอ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดนเอ้ยเฮ้ยไอ้ข้างหลังมาอีก เอาเดี๋ยวเอาเบคอนนะนี่เอ้ามึงมาขวางทำไมอ่ะ โอ้โหจะเอาเบคอน เฮ้ยเบคอนโดนเบคอนโดน ไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้มันเป็นมินิเกมแข่งรวมนี่อย่าโดนกูดิ ตายเออ มีอีกไหมเฮ้ยเก็บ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  ผมยืนเก็บ airdrop แบบหน้าด้านๆมึงยิงอะไรไปแล้วเฮ้ยผมวิ่งเร็ว ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าวิ่งเร็ว15 วิ เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย ไม่ซื้อไม่ซื้อ ใครเนี่ยอยู่ในเนี้ย นี่ไงโดนเอ้ยโดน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  นี่ไงอัดเลยเป็นไง เอ้ยยิงไม่โดนโอ้ย อ้อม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  อันนี้เป็นห้องน้ำ มันก็เข้าใจคิดนะ นี่ไงโดนโดนคู่ ไม่โดนคู่โอ้มันมาแอบตรงนี้ไม่หนุกเลย ไปเอาอันอื่นดีกว่า แบบนี้ไม่หนุกแบบนี้ไม่หนุกเฮ้ยขาวๆอะไรขาวๆโดน นี่ไงยิงโดนปะวะ ไม่โดนเหรอ นี่โดนโดนโดน โดนหรือเปล่าไม่รู้แต่โดนไปก่อน นี่มันจะสนุกเหรอมันจะเดี๋ยวไอ้นี่มันยืนหลอยคนอื่นเขา ดูนะนี่นี่ นี่ไงมาดิ โอ๊ย <laughs> เอ้าข้างหลังมาหลอยกู นี่ไงมึงใครเนี่ยเฮ้ยไอ้ปืนทอง เรียกว่าไอ้ปืนทองยิงไอ้ปืนทอง ไอ้ปืนทองไอ้ปืนทองโดน เฮ้ยไอ้เบคอนมาจากไหน โอ๊ย อ้าวเบคอน ไอ้ยิงข้าเหรอ ไอ้ยิงข้าเหรอวะโอ้โหเอ้ยโดนมาโดนใครยิงไม่รู้ เป็นไงล่ะไอ้เบคอนนี่อ่ะไอ้นี่ก็หลอยอยู่นั่นแหละไปดีกว่า เฮ้ย หลอยมันดีกว่าหลอยมันดีกว่าเอาให้มันตายเลย นี่ไง เอาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันไม่ออกนี่อย่าโดนโดน นี่ไงโอ้โห โอ้ยมันดวงดีอ่ะ มันดวงดีกันไปที่อื่นแล้วลืมหยิบลูกซอง โอ้ โห จบเลย เฮ้ยเฮ้ยใครนี่ไงโอ้ไม่โดน ในนูบมันชื่อนูบ นี่ไงมึงขึ้นนะขึ้นไปยิงเลยมันขึ้นไปยิง ขึ้นยากเหลือเกินทึบ โอ้ยขึ้นยากไม่ขึ้นแล้ว ขอเป็นมุมมองนี้ดีกว่านะ ผมขอละ ผมถนัดมุมมองนี้ ไอ้นูบเฮ้ยใครวะเนี่ยกูยิงโดนใครวะเนี่ย นี่ไอ้แมว นี่ไงโดนหลังเดาะเลยตาย <laughs> ยิงหลังเดาะเลยเฮ้ยใครวะเนี่ยไอ้นูบไอ้นูบ โอ้ยกำลังเล็งอยู่โอ้โห ยืนเล็งแป๊บเดียวก็ไม่ได้ นี่แหละฮะ นี่แหละฮะเอ้าลืมหยิบปืน ไปใครวะเนี่ยนี่อัดเลย ไอ้แมวไอ้แมวนี่โดนโดนโดนดอกหัว เฮ้ยใครอะเฮ้ยใครอะเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่อัด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟักทอง นี่อะโดน เฮ้ยมันโดนใครยิงวะเนี่ย โอ้ยไม่โดน นี่อะ ยังไม่ตกอีกตก ใครวะ ใครยิงมันอะ ไอ้นี่ใครเนี่ยรอเดาะหัวรอเดาะหัวรอเดาะหัว โอ้ยไม่โดน โอ้ย นี่เดาะหัวเอ้ยไม่โดนอีกแล้ว เสียงอะไรวะมันดังยังวะ ไปเล่นกับไอ้นูบดีกว่า ไอ้นูบกระโดดหย่องๆเลยเนี่ย กำลังดวลกันอยู่ขอแจมด้วยกำลังดวลกันอยู่อ่ะ นี่อ่ะ โอ๊ยอุ้ยดีไม่ร่วงดีไม่ร่วง นี่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ย เกือบร่วงไม่ร่วงไม่ร่วงเว้ย นี่อ่ะเดาะกล่องร่วงเลยนี่ เอ้ยเบคอนเองใจเย็นก็ได้นะเฮ้ย เอ้ยไม่ใช่เบคอนไอ้นูบ โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โคตรมันเลยแบบเนี้ยแต่คนมันเล่นน้อยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อแมปให้โอเคป่ะ ถ้าเราเจอกันเราก็อาจจะได้มายิงกันนะ นี่อ่ะ รอนี่แหละเข้ามุมเข้ามุม เข้ามุมเข้ามุมไอ้หนู เข้ามุมเอ้ย เอ้ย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  เข้ามุมโอ้โหไม่โดนวะ <laughs> เอออย่าเดาะหลังกู เฮ้ยอยู่ไหนวะ นี่อ่ะไม่โดนวะ ไปที่อื่นดีกว่า นี่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีหนี นี่อันนี้คือแมปแบบ มินิเกมแข่งกันยิง ใครตกก่อนแพ้หรือถ้าเกิดไม่มีใครตกก็จะไม่มีใครได้รางวัลอะไรเลย แค่นั้นเองมา ผมเล็งแล้ว นี่เปิดก่อนเลย นี่อ่ะโดนโดน ไอ้นูบไอ้นูบ โดนโดนโดน เอาไอ้นูบไอ้นูบ โดนไหมวะ ไอ้นูบมึงเก๋าเหรอ มึงเก๋าเหรอเอ้ย โอ้โหหัวทิ่มเลย เฮ้ยหนีกัน หนีกันหนีกันเนี่ย โดนโดนไอ้นูบไอ้นูบ โดน เออ มีนูบถึง2ตัวเลยเหรอ เฮ้ยนี่ใครเนี่ย นี่อะโดนโดนโดน เออ เฮ้ยไม่มีใครตกสักทีวะ โอ้ยผมโดน เอาเป็นมุมมองนี้แล้วกันจะได้เห็นแบบชัดๆหน่อยเอ้ยจะตกโอ้ โห ไม่เป็นไรแล้วกลับไปสนามเดิมอะ พี่กลับมาแล้วไอ้น้องยืนเก๊กทำไมวะน่ะไอ้นั่นน่ะ แต่ก็ลากหัวคมๆเลยหยิบปืน นี่อะ ตายเป็นไงแอบต้นไม้แอบให้มิด นี่อะยืนเก๊กเหรอ ขอเป็นมุมมองนี้นะ ผมถนัดดิ โดน นี่เดินลุยเลย อุ้ยไม่โดน เบคอนเบคอนคุยกัน มีอะไรค่อยๆคุยมีอะไรค่อยๆคุย มีอะไรค่อยๆคุยดีเฮ้ย เราคุยกันได้เข้าใจไหม โอ้ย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  เจ็บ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  โอ้ยผมกดย้ำมันไม่ยิง โดนติดต้นไม้เหรอ โอ้ย โอ้ยไม่โดน เอาละเบคอนมึงโดนกูไม่โดน เอาเป็นมุมมองนี้กัน เออ โน ดวลกับเบคอนดวลเบคอนเล่นเลย ใครวะเนี่ย นี่ไง ส่งกำลังใจเชียร์ นี่ไง เฮ้ยใครยืนอยู่ตรงนี้ เองเป็นใครอ่ะ เฮ้ยไอ้นี่มันมาหล่อยแน่เลยเนี่ยจริงๆด้วยเห็นไหม แต่ไม่ต้องโผล่มา ไม่โผล่กูโผล่นะ ไม่โดนไม่โดน โอ้ยมุมมองนี้ไม่โอเค อุ้ย เอ้ยนี่ไง อ้าว คนเขากำลังดวลกับแบบลูกผู้ชาย โดนโดนโดน โดนโดน เฮ้ยมีโดนฮึบฮึบ โดนโดน โดนบันไดไงเอ้ย ไม่ยอมตกครับ ไอแมวไอแมวเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดต้นไม้โชคยังช่วย คุณพระคุณพระนี่คุณพระ อุ้ย ขอสักตัวเหรอวะ โหแม่งโคตรมั่วเลย นี่ไงเอ้ยโอ้โหล่วงเอ้ยได้ตัวหนึ่ง ก็โอเคนะท่านผู้ชมแบบนี้ก็เป็นแบบลูกซองนะครับ เห็นไหมแม่งโคตรสนุกเลยแต่คนมาเล่นน้อยนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม เป็นไงโดนผมเด็ดหัวไปตัวหนึ่งเมื่อกี้เบคอน ไม่ใช่เบคอนเรียกผิด ขออีกตัวนึงเถอะ อะไรเลงเหรอมึงเลงเหรอกูเห็นนะมึงเลงกูอ่ะเอ้ย โอ้ยโอ้ยมันเลงมันเลงดู นี่ เอ็งเลงเหรอเอ็งเลงเหรอ นี่ไง ผมจะให้มันล่วง นี่เอ้ยมีคนจะขึ้นมา ไปแล้วครับผม เดี๋ยว